เรือนไมล์ mazda หรือ ford ปี 2012 ถึงปี 2015 เรือนไมล์ของ ford จะมีเข็มเป็นสีฟ้า จอกลางก็จะเป็นสีฟ้า ส่วนเรือนไมล์ mazda เข็มจะเป็นสีขาว จอกลางจะเป็นสีส้มๆ ตามรูป อาการเสียก็คือหลอดไฟสีขาวจะเสีย ต้องมาเปลี่ยนหลอดไฟสีขาว ติดต่อซ่อม 090-624-2685 หลังเปลี่ยนก็สว่างสวยงาม พีระเซอร์วิส 090-624-2685 กรุงเทพ ฝั่งธน หนองแขม